สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ กับรายการ KX BUILD Review ค่ะวันนี้นะคะ พี่ปอคนสวยๆอย่างเรานะคะ ก็ต้องมาได้ผลิตภัณฑ์จากความสวยความงามมานะคะ
ค่ะ
คือ SkinFrink นั่นเองนะคะ วันนี้มี 2 สีเนาะงั้นมาเริ่มกันที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ
ค่ะ
จะเป็น SkinFrink Triple Acne Gel นะคะ ก็เป็นเจลแต้มสิวนั่นเองค่ะสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอุดตันและสิวอักเสบนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีการรับรองออร์แกนิกจากทางนิวซีแลนด์ด้วยค่ะพี่ปอ วิธีใช้ก็ง่ายมากเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือวิธีใช้เนี่ยตอนเช้า1ครั้งแล้วก็ก่อนนอนอีก1ครั้งค่ะ
ส่วนของพี่นะคะจะเป็นครีมไวอัพนะคะคือจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสค่ะมีสารสกัดจากดอกไม้7ชนิดนะคะส่วนวิธีใช้อะค่ะใช้ทาเช้าและก่อนนอนค่ะอย่างต่อเนื่องเป็นประจำเพื่อผิวกระจ่างใสของเราค่ะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกันนะคะว่าในส่วนของเจลแต้มสิวนี้จะเป็นยังไงนะคะ
ค่ะ
อันนี้เจลเป็นสีขาวขุ่นนะคะ เป็นในรูปแบบของเจลค่ะ โอเคค่ะไม่เหนียวค่ะไม่เหนียว
มีความรู้สึกว่า มันซึมใช่ค่ะซึมซับเร็วไปกับผิวเลยนะคะส่วนต่อไปนะคะเป็นครีมกระจ่างใสนะคะ ค่ะสี ครีมก็เหมือนจะขุ่นขึ้นมาจากเจลแต้มสิวนิดนึงนะคะ คือพอลองทาคือซึมซับได้ไวนะคะไม่เหนียวเนอะหนะด้วยค่ะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะน้องอัน
กลิ่นอ่อนๆค่ะ
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะเจลแต้มสิวต้องสีฟ้านะคะส่วนครีมกระจ่างใสต้องสีชมพูค่ะ
ค่ะสำหรับใครที่สนใจ SkinFrink นะคะ สามารถติดต่อตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ EP หน้านะคะ พวกเราจะไปรีวิวสินค้าอะไร สามารถติดตามได้ที่หน้าเพจ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ
วันนี้นะคะ อันอันแล้วก็พี่ปอนะคะ กับรายการ KX View Review ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ พี่ปอหนูต้องรีบไปใช้ครีม
อุ้ยคุณผู้ชมคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ